นี่เราจะมาส่องพิสูจน์พระของ พี่ชัยบางไทร กับพี่ละออชูใจให้รู้กันไปเลยนะครับว่า พระที่เราเห็นเนี่ย คือพระอะไร มีเนื้อยังไง ทำไมถึงสร้างที่สำคัญคือมีการเล่นเรียกสนุกปากว่า
พิมพ์ล้อต๊อก
ล้อ อ่ะอาจารย์อ่านล้อต๊อกตายไปนานแล้วทำไมคนมาตั้งชื่อเป็นเป็นเกียรติให้ล้อต๊อก
อ๋อไม่ใช่อะไม่ใช่
<laughs> คือจริงๆเรียกว่าพิมพ์อะไร
คือ คือเด็กๆเขาไม่รู้เขาก็เอาไปเล่นทอยล้อต๊อกกันเขาก็เลยเรียกว่าพิมพ์ล้อต๊อก
ล้อต๊อกเขาเล่นยังไงผมเกือบไม่ทัน
เขาก็ก็ก็โยนไปอย่างเงี้ยของใครไกลกว่าคนนั้นก็ชนะ
อ่ะ
อ่าก็เนี่ยกลมๆเนี่ยกลิ้งไปอ่ะ
กลิ้งกลิ้งกลิ้งใช้กลิ้งไป
อ่ากลิ้งไปเนี่ยครับ
อ่า
คือเขาเขาทำเป็น
คนไหนไกลกว่า
ไกลไป
ของเล่น
ครับไม่เด็กเขาไม่รู้
เด็กเขาไม่รู้
ครับเด็กเขาไม่รู้
เลยเรียกพิมพ์ล้อต๊อก
เออเลยก็เลยเอ้ยพิมพ์อะไรก็พิมพ์ที่เด็กเอาไปเล่นแล้วต๊อกกัน
<laughs> และที่จริงๆแล้วเรียกว่าพิมพ์จันลอย
ครับผมจริงๆ
แต่จันลอยเพราะกว่านะ
พิมพ์อันนี้จริงๆแล้วเป็นพิมพ์จันลอยครับ
จริงๆแล้วพิมพ์จันลอย
พิมพ์จันลอยครับ
ครับผมโอเคลักษณะของพิมพ์ที่ของพี่ชายก่อนมามาจากไหนพระชุดนี้
ก็มีส่วนหนึ่งมาจากบ้านลุงฮีที่ผมได้พระมาสักเกือบสามสิบลัง
สามสิบ ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ได้มาจากบ้านเรือนไทยที่ซื้อไม้เก่าบ้างตู้เก่าเตียงเก่าอะไรมาก็ผสมกันมาเพราะว่าเขาโละแล้วเขาก็เหมาทั้งบ้านยกบ้านไปเลยของคุณจะ
ครับ ของในวงในบ้าน
คุณจะเอาอะไรไปก็เอาไปเลย ถ้วยชามสังกะโลกก็มีแต่ก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่ยังไม่ได้เช็คเลยยังยังที่สามสิบลังยังขนมาไม่ยังแกะออกมาไม่หมดเดี๋ยวต้องค่อยๆทำ
เฮ้ย คือพระวันก่อนเราเคยตรวจสอบบอกแล้วว่ามีทั้งทันและไม่ทัน
ใช่
แต่เก๊ยังไม่ค่อยมี
ยังยังไม่ค่อย
<laughs> ไม่ค่อยเห็นคือ
ยังไม่ค่อย
คือไอ้ที่ทำเก๊เลยยังไม่ค่อยเห็น
ครับ
โอเค เราจะส่องดูดูอะไรก่อนครับ อ่ะ
ก็
ในใน
อันดับแรกเลยของผมผมจะดูความเก่าก่อนเป็นหลักครับ
ดูความเก่าเป็นหลัก
ครับ
ความเก่าดูได้ยังไงครับ
ก็ดูแคนไซต์เป็นหลักครับ
มีคนบอกว่าแคลไซต์ดูความเก่าไม่ได้อาจารย์จะเถียงยังไง
ได้ ผมผมบอกว่าดูได้ครับ
เพราะอะไรถึง
ผมเถียงครับ
ทำไมถึงใช้แคลไซต์ดูได้อาจารย์
เพราะว่าแคนไซต์เนี่ยถ้าอายุมันน้อยนะครับมันจะไม่เกิดหรอกครับ ถ้าอายุไม่เป็นร้อยร้อยปีจะไม่เกิดแคนไซต์ถึงเกิดก็นิดหน่อย
ครับ
นะ
ครับ
ถ้าถ้าเราไปเอาหินเปลือกหอยเก่าๆที่สุสานหอยนะ
เดี๋ยว ครับ
จะที่เป็นเพชรบูรณ์ก็ดีสุสานหอยแครงที่บนภูเขานะ
ครับ
ที่ผมเคยเอามาวิเคราะห์ดูอะไรดูนะครับ
ครับ
แคนไซต์มหาศาลเลย นะครับ
แต่มีคนบอกว่าแคลไซต์ประดิษฐ์สร้างได้ต่อให้สร้างได้ก็จับได้
จับได้ครับ
อ่าเดี๋ยว
มันมันไม่เหมือนกันมันมันอะไรจะสู้ธรรมชาติไม่ได้หรอกครับไม่ว่าเรื่องอะไรถ้าถ้าความเป็นธรรมชาติแล้วก็สู้ธรรมชาติไม่ได้
<laughs> เล่นแบบมีแคลไซต์ปลอดภัยตรงไหนครับพี่ละออ
มีแคนไซนี่ปลอดภัยว่าพระเราเนี่ยเก่าถึงยุคแน่นอน
ครับผมเอาองค์ที่จะมาส่องพิสูจน์กันเลยนะครับว่าเอาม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 าถ่ายรูปก่อนอาจารย์
ครับ
พี่ละออพี่ละออมาถ่ายอันนี้ อันนี้เนื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นเนื้อสายรุ้งครับ
เนื้อสายลุงนะครับ
หรือเบญจสิริป่ะบางทีเคยได้ยิน
ใช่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 
เขาเรียกกัน
นี่นะ
แต่พิมพ์ก็ไม่สวยหรอกมีมีสูงมีต่ำมีเบี้ยวบุยบูดนิดหน่อย
อ่าเนี่ยเนี่ย
ก็มาลองดู
อันนี้เนี่ยถ้าผมคิดอกุศลในการปลอม
ครับ
องค์นี้ผมต้องใช้ทุนเท่าไหร่ ปลอมให้ได้เก่าขนาดนี้ก่อน
ปลอมให้ได้เก่าขนาดนี้เหรอเอาความเก่าทำไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ความเก่าปลอมไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าถ้า
คือพยายามปลอมแต่ไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับยังไงก็ไม่เหมือนครับแล้วก็ รูปร่างลักษณะอาจจะปลอมได้แต่ความเก่าปลอมไม่ได้แน่นอน
ครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องดู เอาด้านหน้าก่อน คือด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ย มันมีสองด้านนะครับ ด้านไหนใครจะแฝงด้านไหน <laughs> ก็เหมือนกัน ก็ก็ได้เป็นด้านหน้าตลอด
ใช่ มี มีปูโตแล้วก็มีล้นเกล้าพระปิยมหาราชล้นเกล้ารอห้า
นะครับ เนี่ยด้านหน้าก็มีสมเด็จปู่ครับ
ครับผม
นะฮะนี่เป็นสมเด็จปู่ครับ
เนื้อเป็นมันวาวแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแคนไซต์เข้าอยู่ข้างใน
นะ ครับ
อาจจะมันเกิดเกิดได้ไงตรงนี้อาจารย์
อ๋อมีมีครับ แคนไซต์มันมันเกิดด้วยด้วยอายุที่ยาวนานครับถึงจะเกิดแคนไซต์ได้นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าวันเดียวจะเป็นแคนไซต์ได้ไม่ใช่
ไอ้ที่บอกว่าไปชุจุ่มน้ำเกลือแช่น้ำแร่
ครับ เออทำเออมาฮะ
เอามาให้ตรวจเลย
เอามาให้ตรวจครับเอามาให้ผมตรวจเลย
ครับ
ผมเห็นผมจับได้ตลอด นะครับ
แล้วเนื้อพระเนี่ยดังแก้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 งมันทำได้ไง
เนื้อแข็งเนื้อแข็งมากเนื้อแข็งมากนะ
อันนี้เขาเผาไหม
ไม่ไม่เผาครับไม่เผา
เฮ้ย
ด้วยอายุยาวนานอันนี้ไม่เผาครับ
หรือเกิดจากแคนไซต์หรือว่า
เฮ้ยถ้าถ้าเป็น
อันนี้เกิดจากความเก่าของปูนครับ
ความเก่าของปูน
ความเก่าของปูน
ผมทำได้ไหมอย่างนี้
เอ่อ
ถ้าผม
ทำทำได้ไหมเหรอ
ครับ ความเก่าที่เนื้อแก้งแก้งเนี่ย
อ๋อ อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้
ถ้าเราไปอบอ่ะอบจะแตกไหมร้าวไหมถ้าเกิดเราจะทำใหม่ปลอมขึ้นมาเนี่ย
อบอบก็ร้าวอบอบก็ร้าวอบก็ใช้เวลาอบต้องอบหลายเป็นเดือนเดือนอ่ะต้องเพิ่ม
ใช้อุณหภูมิต่ำ
ต้องใช้อุณหภูมิต่ำแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิอาจจะครั้งละสององศา ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเดือนเดือนกว่าจะอบได้แก่งขนาดนี้ยากครับ
เดือนเดือน
แกงเหมือนหินนะเนี่ย
ไม่หมูนะครับ
คือคือคือจริงๆจริงๆกลุ่มนี้เคาะดูได้
ยาก
ใช้วิธีการเคาะ
ครับ เนี่ยครับ
การเคาะก็เป็นกระบวนหนึ่งทางวิทยาศาสตร์นะครับเนี่ย
นี่หมายความว่าเนื้อแก่งมากเนี่ยเก่า
คือ คือการเคาะอย่างเงี้ยเป็นกระบวนการทดสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับว่าทางกายภาพนะครับ
ครับ ครับผม
ไม่กล้าเคาะแรง <laughs> โอเค
เดี๋ยวหัก
ครับ
อ่ะส่องดูไล่ดูต่อนิดนึงอาจารย์
เราเราจะสังเกตดูนะครับ นี่คือแคนไซต์นะครับแคนไซต์นะครับ
ครับ อ่า
คืองอกขึ้นมาจากในเนื้อพระไม่ใช่ว่ามาแปะแปะอยู่ตามผิวเนื้อพระเหมือนเหมือนแคนไซต์ที่เขาทำขึ้นมาประดิษฐ์เนี่ยขึ้นมาครับไม่ใช่
ประดิษฐ์ประดิษฐ์
อันนี้ต้องขึ้นมาจากในเนื้อพระครับนะฮะ
ครับ
เราดูได้แล้วไม่ได้บรรจงว่าจะต้องขึ้นตรงไหนนะจะขึ้นทั่วไปทั้งองค์นะครับไม่ว่าตรงไหนนะครับนะฮะ
ขอบมีไหมครับขอบขอบเหลือง
ขอบก็มีขอบก็ขึ้นครับเนี่ยขึ้นหมดแล้วครับ เราดูขอบขอบก็ได้นะ
คือใครมีข้อมูลเรื่องว่ามีการบันทึกสร้างนี้บอกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราแค่ดูความเก่า
ดูความเก่าครับดูความเก่า
คือพระสายประวัติศาสตร์นะครับ ต่อไปนี้พระสายวัง ผมขอเรียกเป็นพระสายประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อเป็นที่เข้าใจตรงกัน แต่พิมพ์ล้อต๊อกคงแก้ยากนะครับ
แก้ยากเพราะพิมพ์โลก
<laughs> อ่า นี่นี่นี่ตรงนี้อาจารย์ เวลาใครถามมาอาจารย์บอกว่าดูหลุมเทพ
ครับ
<laughs> นี่นี่
อ่าเราดูตามหลุมถมหลุม
นี่นะ
แล้วสีสีเหลืองสีแดงนี่มันคืออะไรครับอาจารย์
เทพนะครับนะฮะ อ่าอ๋อนี่เป็นเป็นสีสันของของดินครับ อาจจะเป็นดินหลายชนิดมารวมกันนะครับก็เหมือนกับอ่า
ครับ
เหมือนกับอันนี้ครับ
อ๋อ
เหมือนกับสมเด็จม้วนนะครับ นะครับเหมือนกันครับ
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
ดูสังเกตดูได้ครับเหมือนกัน
โอ้เป็นชั้นๆเพราะว่ามันมีเหมือนเป็นเงาเมฆหรือว่ามันมีมิมิติ
ครับผม ครับเราก็เอา
เอาตัวเนี้ย
เราก็เอาดินดินหลายหลายลักษณะเนี่ยมารวมกัน
สูงต่ำ
อาจารย์
มีมิติสูงต่ำ
เจอในกลุ่มในกลุ่มพระสมเด็จ
อ๋อเยอะครับ
เป็น เนื้อเบญเบญจสิริ
สักครับ
เจอในกลุ่มพระสมเด็จทั้งหลายชนิดนะครับ สายประวัติศาสตร์มี
สายประวัติศาสตร์วัดพระแก้ว โอ้หลายหลายหลายนั่นครับหลายเนื้อ นะครับสมเด็จม้วนก็เยอะ
ครับ
เนี่ยความเก่าอย่างเนี้ยไม่มีใครเปาะไม่มีใครทำขึ้นมาได้ครับ มันเก่าแบบธรรมชาตินะฮะแคนไซต์จะขึ้นไปทั่วครับ นะ
ครับ
ไม่ไม่มีโอกาสที่จะปลอมเลยนะแล้วก็ปลอมไม่ได้ผมการันตีว่าปลอมไม่ได้
ครับ คือทำปลอมได้แต่ไม่สามารถผ่าพระ
ไม่ไม่สามารถจะสร้างแคนไซต์ความเก่าโดยธรรมชาติได้ฮะ
อันนี้ทดสอบโหดได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ทดสอบโหดให้ดูหน่อย
โอ้ยไม่นี้ไม่ต้องทดทดใครจะไปทดสอบยังไงก็ได้ครับถ้าแคนถ้าแคนไซต์หนาขนาดนี้นะครับ
อันนี้ ครับ
ผมให้คุณถูสามวันครับ
นี่ถูอาจารย์ลองถูดูหน่อยนี่
โอ้ผมให้คุณถูสามวันนะถ้าแคนไซต์ถ้าแคนไซต์ขึ้นขนาดนี้นะครับแปลงลวดเลยนะครับเนี่ยผมให้คุณถูสามวันนะครับ
นี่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  นี่ นั่งถูอย่างเงี้ย
อ่าถูไปเลยสามวันครับ
ความเก่าของข้างในหรือเปล่า
ครับ
นี่นี่เจ้าของพระมานะกล้าถูเนี่ย
ใช่จะเป็นเจ้าของพระมาไม่ไม่กล้าถูครับ
คือเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเสียหมดเลยผม
ไม่ รับรองได้ครับแล้วก็มาส่องดูกันไซครับเหมือนเดิมครับเห็นไหม
ก็ยังเหมือนเดิม
ผมให้คุณถูไปแล้วไม่มีปัญหาเลยครับ
ครับ มีหลายคนมาใช้วิธีนี้นะครับ ในการตรวจสอบเท่าที่ผมไปทำคลิปมา
ครับ แคนไซก็เหมือนเดิม มันอยู่ลึกเอาไม่ออกหรอก
เราเห็นว่ามันเป็นเกล็ดๆคิดว่าจะออกนะครับ
ไม่ออก
ไม่ออก
มันอยู่ลึกเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในเนื้อพระมันขึ้นมาจากในเนื้อพระ
ครับ
ก็เหมือนเดือยไก่ ยกเว้นจะตัดเดือยออกเท่านั้น ถ้ายังไม่ตัดเดือยไก่ก็จะยาวไปเรื่อย
ครับแต่นี้เราจะส่ององค์
องค์เล็ก
จันลอยสีขาวองค์เล็กนะครับ นี่เป็นเป็นนางกวักด้วยนะครับ คือสมัยก่อนมีสร้างพระที่หลากหลายมากครับ เป็นนางกวัก
เป็นโภคทรัพย์
ครับ
แต่มีอยู่สองสามแบบไม่เหมือนกัน
คือคือถ้าเล่นพระใหม่นี่เล่นพระเก่างี้ดีกว่า สบายใจ คือพระสายวังเนี่ย อาจารย์มีการปลุกเสกนิมนต์เกจิยุคนั้นมา
มีไหมครับองค์นี้
มีครับเหมือนกันหมดครับเห็นไหมเนี่ยมัน
ปกกระปกกันครับ
มีสีดำนั่นคืออะไรเหล็กไหลไพดำหรือเปล่า
อ่าไม่ใช่ครับอันนี้คือตะไลฝาบาทครับ นะครับ อันนี้คือตะไลฝาบาทหรือตะไบฝาบาทครับ
ตะไบฝาบาท
ครับผม
เมื่อเมื่อกี้เราไปทดสอบมาแล้ว
สีดำ ก้อนสีดำนั่นคืออะไร
นะครับ เนี่ยคือตะไลฝาบาทครับ
โอ้โหก็มีถ้าปลอมคงคงคงได้ไหมถ้าเกิดเอามาใส่ การทำการสร้าง
เอ่อ
ความความ
การสร้างเอามาใส่ได้แต่ว่าความเก่ามันทำไม่ได้ครับ ที่ใหม่ๆก็มีใส่กันเยอะแยะแต่ว่ามันมันเป็นพระใหม่ครับ
ครับ
มันทำความเก่าไม่ได้ นะ อันนี้ ด้วยความเก่าเห็นไหมคุณดูแคนไซต์ดิที่ขึ้นแคนไซต์ขาวๆที่อยู่ข้างในมันทำไม่ได้
ครับ ครับ
ครับเนี่ย ทำไม่ได้หรอกครับนะ
อ๋อ
โอ้
เห็นไหม
เนี่ย
เป็นชั้นเป็นเมฆ
ครับ เนี่ยเป็นเป็นเป็นสามมิติมันมันปลอมไม่ได้หรอกแคนไซต์ปลอมยากครับ
เป็นสามมิติ
เพราะมันเป็นของเรื่องของธรรมชาติ
ถ้าใครดูแคลไซต์นานๆเนี่ยครับก็จะเข้าใจธรรมชาติของแคลไซต์
ครับผม
แต่อาจารย์คนเล่นพระสมเด็จบางกลุ่มไม่เล่นแคลไซต์
ก็ก็แล้วแต่นะแล้วแต่บางกลุ่มแล้วแต่บางกลุ่มแต่
แล้วแต่คนชอบนะครับ
แล้วแต่คนชอบครับ
บางคนชอบแบบไม่มีแคลไซต์เน็บนับเม็ดมวลสาร
เอ่อมวลสารนี่ที่โรงงานสร้างพระก็ใส่ถังเรียงไว้เป็นตับเลย
นับนะ ปัจจุบันนี้ก็ใส่อยู่
ครับผมจะเอามวลสารอะไรก็ใส่ได้หมดนะครับมวลสารก็รู้กันทุกคนแหละ
ครับ ครับ
นะฮะ
พระชุดนี้ไม่
แต่ว่าความเก่าเนี่ยทำยังไงก็ไม่ได้เหมือนครับนะ
นี่ ผมชอบดูหลุมเทพนะครับอาจารย์มีคนเรียกหลุมเทพเยอะไหม เริ่มเริ่มมีคนเรียกหลุมเทพแล้ว
เริ่มเริ่มมีคนเรียก
เดี๋ยวอาจารย์ไอไอไอหนอนไต่ปูด้นเนี่ยผมเรียกนี่นะรอยเท้ามังกร
เริ่ม
อ่าผมจะเรียกรอยเท้ามังกร ไอไอไอหนอนไต่ปูด้นเนี่ย ตอนนั้นคนไทยยังไม่รู้มังกรอาจจะยังไม่รู้จักปลาเกาะมังกร
ครับความเก่ามันทำไม่ได้
มีหมุด
มีทุกอย่าง
ครับผม
อยู่ในตัว ในตัวองค์พระเลยมันมันไม่สามารถทำได้ครับ
โอเค อันนี้ ด้านหน้า ด้านด้านหนึ่งเป็นสมเด็จโตอีกด้านหนึ่งเป็น
เป็นนะ
รอห้ารัชกาลที่ห้านะครับเราจะดู
ด้านด้านหนึ่งเป็น สมเด็จปู่โตด้านหนึ่งเป็นนางกวักก็มีครับ
ครับ
เรียกว่าโภคทรัพย์คือกวักเงินกวักทอง
ครับ ความเก่า
ครับทำไม่ได้ความเก่าไม่มีใครทำได้ สวยครับ
คือมาส่องพระกับ
เนื้อมันแกร่ง
มาส่องพระกับพี่ละออสบายใจอย่างหนึ่งคือพี่ละออได้เห็นตัวอย่างพระบานตะไทย คือรับรับดูทุกอย่างใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ดูดูทุกอย่างที่คนสงสัยว่าเก่าไม่ได้ไหม
ดูความเก่าได้หมดครับ
ครับ
หลวงพ่อเงินก็ดูได้ความเก่าพระกิ่งก็ดูได้
อ่านี่นี่ คือทำแคลไซต์
ระยิบระยับนั่นเป็นตะไลฝาบาทหรือว่าเป็น
เป็นตะไลอ๋อเป็นตะไบเงินตะไบทองที่ยิบยิบ ที่ระยิบระยับ
อาจารย์อาจารย์ดูดูมุมนี้มุมนี้นี่นี่ นี่ครับ คือ
คือคือแคนไซต์มันเป็นมันเป็นความเป็นธรรมชาติคนที่จะปลอมมันทำไม่ได้
เดี๋ยวเราจะมีแคลสอนดูแคลไซต์ประดิษฐ์นะครับคือเพื่อที่จะ เพื่อความ เปรียบเทียบกันระหว่างแคลไซต์ประดิษฐ์กับแคลไซต์ แคลไซต์โดยธรรมชาติอ่าอีกอันหนึ่ง
มันของจริงมันสวยหมดครับ
ครับ
อันนี้องค์ องค์ใหญ่
นี่ คือถ้าอะไรหลวงพ่อหลวงพ่องบน้ำอ้อยหลวงพ่ออะไรนะ
งบน้ำอ้อย
หลวงพ่อโหน่ง
หรือพระบารมีสิบทัศ
นี่นะครับ
ก็มีสิบองค์
สมเด็จ ในยุครัชกาลที่ห้าสร้างมาแล้วครับในพระพุทธในพระกุบางกุพบนะครับ อ่า
ในหลุมเทพมีไหม
เอามีหลุมเทพมีอยู่แล้วพระ
นี่หลุมเทพ หลุมเทพเยอะ
เรามองด้วยตาเปล่าแล้วสิบเอ็กมองไม่เห็นเลยนะ
ตรงนี้มองไม่เห็น
เห็นไหมที่เราจะมองเข้าไปข้างใน
โอ้โหนี่สามสองพันเกือบสองพันเอ็กยังมองไม่เห็นเลย
มีรอยแตกลายงาเข้าไปในองค์เนื้อพระแล้วก็มีละอองอยู่ข้างใน เป็นแคนไซต์
ตรงนู้นจะจะ
อันนี้เขาเรียกว่าแตกระแหง นะครับไม่ได้แตกลายงา
ไม่ได้
คนส่วนมากจะเรียกผิดกันหมดนะครับ
ครับ อ่า แตกลายงาเป็นอีกแบบหนึ่ง
แตกลายงาก็แตกขึ้น
ขึ้นลง
ขึ้นลง
แนวเฉียวเดี๋ยวแนวเฉียงขึ้นลง
นะครับ นะอย่างนี้เขาเรียกว่าแตกระแหง
วันนั้นเรา
นะ
เข้าไปดูแล้วครับ
และถ้าแตกทียิบเรียกว่าแตกลายสังคโลก ต้องต้องเรียกให้ถูกด้วย
อ๋อ การแตกวงพระสมเด็จมีสามอย่าง
ครับผม
ไอ้หนอนตะหนอนไต่เนี่ยผมเรียกว่า
เอ่อเอ่อหนอนด้นหนอนด้น
หนอนด้นเนี่ยผมเรียกว่าพญานาคเลื้อย
จริงๆแล้วหนอนด้นนี่ก็อาจจะเป็นเม็ดมวลสารเล็กๆที่เวลา
ครับ
ปาดไปเนี่ยมันจะมันจะกลิ้งไปไงโดนปาด
ครับ ครับ
ก็จะเป็นรอยดอดดอดดอดไปเนี่ยก็เรียกว่าหนอนด้น
ครับ แล้วปูไต่อะ
อันเดียวกัน
หนอนด้นปูไต่เรียนเดียวกัน
ครับหนอนด้นปุตต่อยอันเดียวกันแล้วแต่จะเรียก
อย่างนั้นอย่างอย่างนั้นเรียกรอยเท้าพญานาคดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อไปเมืองจีนแล้วโอ้โห รอยเท้ามังกรถ้าอยู่เมืองไทยเรียกรอยเท้าพญานาค
ได้ได้
นี่ชุดนี้อาจารย์มียังไงเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้อาจารย์ศึกษาเอาไว้ เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นเขา
เอาไว้เปรียบเทียบ
ยังไม่มี
เปรียบเทียบไว้เป็นวิทยาทานนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะครับ
เอาไว้อย่างละองค์
อีก
ให้กับเพื่อนคนอื่นกลุ่มอื่น
พระที่พระที่มอบให้ให้อาจารย์นะครับ อาจารย์อาจารย์พี่ละออ
ครับ
จะเอาไว้เป็นตัวอย่าง อันเนี้ย ถ้าของที่ถึงเป็นแบบนี้
เปรียบเทียบ
ของไม่ถึงก็มีด้วย
อืม
อ่ะ
เนี่ย ผมชื่นชมท่าน ทนายเมื่อวานนี้ครับ
อ่ะท่านให้ไหมเป็นที่ระลึกอันหนึ่ง
ท่าน ให้สมเด็จผมไว้องค์หนึ่งครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปในกลุ่มนี้เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับเนื้ออ่าอันนี้เนื้อประดิษฐ์กับ
ครับ แต่เป็นสมเด็จที่ที่ที่แตกนะครับ
ครับ
ท่านก็บอกให้ผมเก็บไว้สอนคนครับ
เอาไว้สอนคน
ครับ
คือที่นี้
เพราะว่ามันมันบิ่นไปคือเกือบครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อ
แต่เป็นพระแท้ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปส่องไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจกันนะครับ
ครับ
ที่นี่พี่ละออจะมีพระตัวอย่างให้ดูบานตะไทย ทั้งสายวัง
ครับ
แล้วก็สายที่เราไม่อ่าสายวัดสายวัด อ่าสายวัดกับสายประวัติศาสตร์
ส่วนมากสายที่เอาไว้เป็นตัวอย่างจะเป็นพระแท้ครับทั้งนั้นนะครับ
ครับผม อ่าชุดนี้ พี่ชัยเก็บได้อย่างสบายใจ มีเยอะไหมหรือหรือยังไม่หรือไม่หมด
ก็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  ก็ดีใจภูมิใจยังไม่หมดยังไม่หมดยังพอมีอยู่ดีใจ
เยอะ สวยสวยมากครับ สวย
เออ
และภูมิใจที่เราเก็บพระไว้มันเป็นพุทธคุณพุทธศิลป์ที่ส่งต่อไปถึงลูกหลาน
ผมก็เคยสมัยก่อนนี้ผมก็เคยเก็บไว้บ้างองค์สององค์
แต่ใครยังไปแบ่งปันก็มีมีให้
แต่นี่ไปไหนนะ
ก็เก็บไว้ยังยังอยู่ในในแบงค์
อยู่
พระนี่เก็บในแบงค์เลยเหรอชุดนี้
ครับ
กลัวพวกขโมยเปล่า
ไม่ใช่เนี่ย
คือคือเราจะไม่เก็บ พระที่มีอายุไว้บ้านเก็บไว้ในธนาคารไทยพาณิชย์
มีหน้าธนาคารได้รวยเอารวยเอา
<laughs>
เพราะว่าไปฝากแบงค์แทนที่จะได้ดอก เสียอีก
คือคือทุกคนเนี่ยเดี๋ยวสมัยนี้นะถ้ามีพระที่ราคาสูงก็จะเก็บไว้ในแบงค์
ครับ
ถ้าเก็บไว้บ้านขโมยขึ้นทีก็หมด
สังผมก็เก็บไว้ที่แบงค์ <laughs> กลัว
เฮ้ย
มหาสัง
ตัวเยอะ มาสั่งก็เก็บแบงค์เหรอ
<laughs> ที่แบงค์ถึงเวลาจะเอาคุณต้องบอกล่วงหน้าผมว่าไปเชิญมาจากแบงค์ ไปขอมา
เป็นยังไงมาสัง
สั่งตัวยักษ์ไง
อ๋อ
ตัวเท่าศอกยาวเท่าศอก
โอ้
เดี๋ยวผมจะหามาให้เออหรือเราเราเราเอ้ยพี่ชายจะมาป่ะ
มหาสัง ไม่ได้เอามาถ้ามาจะลองดูแสงเออสองร้อยปีขึ้นไปในแคนไซต์จะขึ้นเยอะไหม
ถ้ามาปุ๊บ เอ้ย
โอ้แน่นอน
ในในตัวสังอะในตัวสังจะมีไหมอาจารย์
โอ้น่าสนใจ
แน่นอน เยอะเลยล่ะไม่ต้องห่วง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ามา
เอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตรวจไอ้
ถ้า
แคนไซต์
เนื้อโลหะด้วย
อยากจะรู้
ว่าเขาใช้โลหะอะไร
ใช่
อ๋อรอในการ
ที่เขาใช้ใช้ใช้เนี่ยใช้นี่ไว้ลงรัก
เงินเงิน
เข้าใจเข้าใจ
ปิดทองไว้น่าจะเป็นเงินเงิน
เอ้ยเรา
เป็นตระกูลทิเบต
เราจะดูว่าเงินเมืองไทยกับเงินที่ต่างประเทศใช้เงินเดียวกันไหม
การทำ ต่าง
ได้เปิดตรวจได้ไหมตรงนี้อาจารย์
ค่าของมัน
ได้ตรวจได้หมดนะครับ
คือเงินเมืองไทยกับเงินต่างประเทศเนี่ยคนละคนละเนื้อกัน
ตรวจได้ตรวจได้มันจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับ อืม
เออเฮ้ยเราก็ดูได้ว่าเป็นเงินต่างประเทศ
เดี๋ยวแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
หรือเงินไทย ว่าถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยพี่ชัยพี่ชัยต้องหาเครื่องเงินที่ทำในเมืองไทยเปรียบเทียบกับเงินที่
เงินเก่าๆ
เงิน
เงินเก่าๆสองร้อยกว่า
เงินของ
เฮ้ยพดด้วงมันก็มีเยอะไง
ปี
ไม่ใช่เงินนี่เงินที่มาทำลายต่างๆมีพี่
อ๋อเงินขึ้น
อ่า
และเออแล้วก็มาเปรียบเทียบกับ
ลาย
ได้ได้
ว่าเป็นเงินตัวเดียวกันป่ะ
เก่ากับใหม่มาเทียบกัน
ใช่
ว่าสองร้อยกว่าปีกับวันปัจจุบันเนี่ยค่าของเงินเนี่ยมันจะต่างกันเท่าไหร่เหมือนราคา
เออเขาจะ
ได้
ทองคำเหมือนค่าค่าทองคำ
เปรียบเปรียบเทียบได้ครับ
สมัยอดีตเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
นัดนัดหน้าพี่เอาเนื้อทองคำมาตรวจด้วย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนั่นให้
ครับ
ครับอาจารย์เปิดที่นี่ทุกวันไหม
ทุกวันครับ
เปิดทุกวันถ้าวันไหนไม่มานี่โทรถามตรงนู้นก่อน
ทุกวัน ครับ
เพื่อความสบายใจนะครับ
โทรโทรได้ตามเบอร์นี่เลย
ครับอ่าของวิชัยตั้งใจจะทำเป็นอะไรครับ
แกลเลอรี่เล็กๆเพื่อให้เพื่อนฝูง เอฟ ซี ก็มาทานกาแฟคุยกันส่องพระเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องของอาจารย์นี่ไปไว้ที่บ้านสักเครื่องหนึ่ง
ครับ
รออีกนิดนึง ให้ทำบ้านให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็คัดแยกให้ให้จบก่อนยังเหลืออีกหลายลัง
ตอนนี้ตัดสินใจเป็นที่แน่นอนแล้วครับทำที่บ้าน
ก็ก็โควิดยังไม่หมดก็ทำที่บ้านแต่ถ้าโควิดหมดแล้วก็เดี๋ยวดูที่ตึกแดงอีกทีนึงก็ยังยังสนใจอยู่ยังทำอยู่ยังคิดว่าจะทำอยู่แต่ต้องรอรอให้ต่างชาติเข้ามา
แต่ทำ ทำที่บ้านเนี่ยมันโชว์พระได้ทั้งบ้าน
เพราะว่ามีเพื่อนก็บอกออกทะเลเราก็อยากจะไปต่างประเทศบ้าง
<laughs>
<laughs> นิมนต์ปู่ไปเผยแพร่ศาสนาที่ต่างประเทศ
คือใครมาส่องพระกับพี่ละออหรือที่หลายๆที่ผมไปทำคลิปนะครับ เขาจะบรรยายให้อย่างละเอียดเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเรียน
ครับ ครับ
แต่เสียค่าใช้จ่ายในการดูพระ
ครับ เมื่อวานเมื่อวานมีท่านทนายมานะครับโอ้ชอบใจครับ
อาจารย์ ทำไม
ถูกใจ เขาบอกว่าองค์ละสองร้อยก็เท่าเท่ากับได้องค์ละสองพันได้กำไรสองพัน
ทำไม
อ้าวก็จ่ายสองร้อยได้ความรู้ไปด้วยก็บอกได้กำไรสองพัน
ไอ้ทนายเข้าคุกไปกับผมด้วยนะเนี่ย ข้างหนึ่งนะเนี่ย <laughs> คือการเรียนรู้เรื่องพระนะครับ ชอบที่ไหนชอบอาจารย์คนไหน ชอบองค์กรไหนคุณไปตรงนั้นครับเพื่อคือคือคนเราน่ะถ้าไปคุยด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดีเนี่ย
ครับผม
คือใครชอบคนนิสัยแบบไหนไปที่นั่น
ครับ
นี่นะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ